ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการพิสูจน์ระยะเวลาในการแห้งของสีโปสเตอร์นะครับสีโปสเตอร์ของผมเนี่ยเป็นยี่ห้อคอลีนนะครับผมก็นำสีโปสเตอร์เนี่ยเปิดฝาแล้วก็เอาพู่กันมา ป้าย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 นะครับแล้วก็ใช้ในการจับเวลานะครับหลังจากที่จับเวลาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่า สาม นาทีเนี่ย นะครับสีก็จะเริ่มแห้ง นะครับเสร็จแล้วพอครบ ห้านาทีเนี่ยสีก็จะแห้งดีเลยนะครับพอเจ็ดนาทีเนี่ยถือว่าแห้งสนิทเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาเราระบายภาพเสร็จแล้วเนี่ยหรือเด็กๆหรือว่า เราระบายภาพผู้ใหญ่ระบายภาพแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับเพื่อให้มันแห้งสนิทนะครับถ้ามันไม่แห้งเนี่ยเวลาเราถูเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเราควรจะทิ้งไว้ถึงสิบนาทีเลยนะครับสำหรับสีโปสเตอร์ คอลีนนะครับถ้าผสมน้ำลงไปอีกนะครับก็จะต้องทิ้งไว้นานขึ้นนะครับก็อย่างต่ำก็ควรจะทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะแห้งสนิทดีนะครับรับประกันเลยนะครับก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับสีที่เป็นสีโปสเตอร์พวกนี้นะครับระบายบนกระดาษแห้งสนิทดีครึ่งชั่วโมงนะครับโอเคนะครับขอบ